15 ปีชายขึ้นรับรางวัลด้านหน้าลูกด้านหน้าก่อนนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่นัทมาฝั่งนี้ก่อนลูกมาด้านหน้ากองถ้วยรางวัลเรามาฝั่งนี้ก่อน มาแล้วค่ะ15 ปีหญิงค่ะขาวแดงมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเห็นแต่สีแดงมาแต่ไกลค่ะแดงค่ะมาแล้วตามด้วยสีขาว
สีขาวก็ตามมาติดๆเลยครับผม
นิดเดียวลูก
เอาเด็กหญิงคารามาครับ
เร็วเร็วเขาจะแซงแล้ว
สู้ๆครับวิ่งครับเร็วๆจะแซงใบหม่อนได้หรือไม่นะครับ
ใจ นิดเดียว นิดเดียว โอเคก่อนยกมือขึ้นก่อนลูกบดีก้มหน้ายกมือขึ้นเข้าโอเคก่อนเข้าโอเคก่อน
ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นก่อนลูกยกมือขึ้นก่อนมอน
ค่อยค่อยค่อยอาบพันยังควางกันนะ
ปล่อยปล่อยลูก มอนปล่อยปล่อยปล่อยพี่อยู่ที่นั่งพี่อยู่ที่นั่ง
ห้ามนั่งห้ามนั่ง
ห้ามนั่งห้ามนั่งลูก
ยกแขนยกแขน
ยกแขนขึ้นก่อน
ยกแขนขึ้นยกแขนยกแขนยกแขน
เก่งมาก มินโอเคเนาะมินโอเคเนาะ
หายใจจ้าจ้ากะ
หายใจจ้าลูก
หายใจจ้าจ้า
ต้อง
หนึ่ง
นักกีฬาหญิง 15 ปีหญิงนะคะของโรงเรียนถ้าหนูพักเหนื่อยแล้วพักมารับรางวัลนะลูกนะ
เก่งมาก ไปเอาผ้าเย็นเอาก่อนลูกเอาผ้าเย็นก่อน
ไม่เป็นไรนะคะลำดับต่อไปจะเป็นในส่วนของกีฬามหาสนุกนะคะ
ลูก